ก่อนเข้าสู่บทเรียนถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ กลับมาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณ สอนโดยครูกนิษฐา ภูลคุณาสิริ หรือครูเอฟอีกครั้งนะคะ ในบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องการนำเสนอข้อมูลโดยใช้ซอฟต์แวร์ประยุกต์ การนำเสนอข้อมูลโดยใช้ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากันนะคะ เรามาทำความรู้จักกับซอฟต์แวร์กันก่อนดีกว่าค่ะ ซอฟต์แวร์คือโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่กำหนดให้คอมพิวเตอร์ทำงาน รวมไปถึงการควบคุมการทำงานของอุปกรณ์แวดล้อมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภท ดังนี้ ซอฟต์แวร์ระบบ System Software เป็นโปรแกรมที่ใช้ควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ Application Software เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับทำงานเพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ ซึ่งซอฟต์แวร์ระบบในปัจจุบันที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย มีสองเครือข่าย Mac โอ เอส เป็นระบบปฏิบัติการ โอ เอส ที่เป็นหัวใจสำคัญของเครื่องคอมพิวเตอร์ตระกูล Mac ทุกเครื่อง สร้างขึ้นบนพื้นฐานของระบบปฏิบัติการ Unix มีหน้าที่เป็นตัวกลางที่ใช้ติดต่อสื่อสารกับอุปกรณ์และซอฟต์แวร์ภายในเครื่อง เป็นระบบปฏิบัติการที่เน้นการทำงานในด้านการออกแบบและกราฟิก Windows เป็นระบบปฏิบัติการที่พัฒนาโดยบริษัท Microsoft ซึ่งผู้ใช้สามารถสั่งงานได้จากเมาส์มากขึ้น สามารถทำงานหลายงานได้อย่างพร้อมกัน ซึ่งจะเน้นการทำงานทางด้านกราฟิก และการทำงานในรูปแบบต่างๆ จึงได้รับความนิยมในปัจจุบัน ซอฟต์แวร์ประยุกต์เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการทำงาน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งาน โดยส่วนใหญ่ที่เป็นโปรแกรมพื้นฐานก็คือโปรแกรม Microsoft Office ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปประกอบไปด้วยซอฟต์แวร์ประมวลคำ เช่น Microsoft Word ซอฟต์แวร์ตารางการทำงาน เช่น Microsoft Excel ซอฟต์แวร์ด้านการจัดการฐานข้อมูล เช่น DBase ซอฟต์แวร์ในการนำเสนอข้อมูล เช่น Microsoft PowerPoint ซอฟต์แวร์สื่อสารข้อมูล เช่น Microsoft Outlook ซอฟต์แวร์ด้านกราฟิกจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการออกแบบ วาดภาพ จัดทำสิ่งพิมพ์ และตกแต่งให้สวยงาม ที่นิยมใช้กันอย่างทั่วไป ก็คือโปรแกรม Adobe Photoshop ในการใช้ซอฟต์แวร์ประยุกต์ เรามักจะนิยมใช้เมื่อเรามีความจำเป็นจะต้องรวบรวมข้อมูลที่ต้องการจากแหล่งต่างๆ โดยหลังจากที่เราได้กำหนดหัวข้อที่ต้องการและจดบันทึกข้อมูลแล้ว เราควรตรวจสอบข้อมูลโดยพิจารณาจากความถูกต้องและทันสมัย มีการอ้างอิงที่มาที่ชัดเจน และประมวลผลข้อมูล เช่น การนำมาเปรียบเทียบ จัดกลุ่ม จากนั้นจึงเสนอข้อมูลตามความเหมาะสม เช่น การบอกเล่า การนำเสนอด้วยเอกสาร การนำเสนอด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ดังขั้นตอนดังนี้ค่ะ ในการนำเสนองานด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ จำเป็นต้องวิเคราะห์ถึงความเหมาะสมของลักษณะโปรแกรมที่จะใช้ด้วยว่าโปรแกรมใดมีความเหมาะสมกับชิ้นงานชนิดใด Microsoft Word เป็นโปรแกรมประมวลคำ เป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์ที่ใช้สำหรับการพิมพ์เอกสาร สามารถแก้ไข เพิ่มแทรก ลบ และจัดรูปแบบเอกสารได้ สามารถใส่ได้ทั้งรูปภาพ และข้อความตัวอักษร Microsoft Excel เป็นโปรแกรมตารางทำงาน ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการคิดคำนวณมีลักษณะเป็นตาราง สามารถใส่รูปภาพได้เช่นกันค่ะ Microsoft PowerPoint เป็นโปรแกรมนำเสนอข้อมูล ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับนำเสนอข้อมูล และการแสดงผลที่ต้องการจะดึงดูดความสนใจ สามารถใส่ได้ทั้งรูปภาพ เสียง และวิดีโอเพื่อใช้ในการนำเสนอหรือการบรรยาย เป็นยังไงบ้างคะ กับบทเรียนนี้ ครูก็มีแบบฝึกทักษะให้นักเรียนได้ทำเพื่อทบทวนบทเรียนที่เรียนมา และพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป สวัสดีค่ะ